สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้แม่มดมาทำคลิปเกี่ยวกับโรคจิตเวช นะ อย่าไปคิดมาก บางคนแบบไปยอมรับเลย เพราะว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่า จะต้องใช้คำว่าโรคจิตหรือว่าคนจะเคยเกิดขึ้นก็คือว่า เวลาคนว่าไอ้นี่เป็นโรคจิตหรือเปล่า ไอ้นี่เป็นโรคจิตคือใช้ว่าให้คน เวลาคนนั้นแบบทำมาอย่างไม่ค่อยดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นการปลูกฝังที่ผ่านมาว่าฉันไม่อยากจะเป็นโรคจิต ฉันไม่กล้าบอกใครว่าฉันต้องไปหา แพทย์จิตเวช มันเป็นเขาเรียกว่าพฤติกรรมในสังคมเป็นแบบนี้มานะคะ แต่วันนี้เนี่ยแม่มดอยากจะให้ พวกเรามองใหม่แล้วก็เปิดใจ เพราะว่า โรคตรงนี้มันเป็นโรคจริงๆนะคะ มันเป็นความเจ็บป่วยค่ะ เป็นชนิดหนึ่งของโรค ซึ่งปัจจุบันนี้หลังจากโควิด สถานการณ์โควิดนี้ เกือบทุกโรงพยาบาลค่ะ ต้องเพิ่มแพทย์ทางด้านจิตเวชขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทั่วโลกค่ะ เพราะว่าคนเกิดภาวะ หลังโควิดมาก่อนเจ้าก็เกิดแบบ สูญเสียธุรกิจภาวะหวาดระแวง สูญเสียครอบครัวคนที่เรารักเพื่อนฝูงต่างๆไป ก็ เกิด เกิดขึ้นได้ รอบตัวแม่มดนี่เยอะมากๆ เยอะมากๆ พูดได้เท่านี้ แม้แต่กระทั่งแพทย์เอง จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าคนที่เป็นเยอะคือกลุ่มของแพทย์ เพราะว่าในช่วงที่เอ่อเกิดโควิดเนี่ย แพทย์ใช่ไหมคะ ต้องทิ้งครอบครัวทิ้งลูกทิ้งเมีย ต้องไปทำงาน บ่ได้หลับ บ่ได้นอน กลับมาเสร็จก็ไม่สามารถจะ เอ่อ เป็นห้องว่าอย่างคะ กอดลูกกอดเมียกอดผัวได้ ฉะนั้นแพทย์ค่ะ เป็นกลุ่มที่ เอ่อเจอกับภาวะทางด้านจิตเวชเยอะ ฉะนั้นพวกเราทุกคนนะคะ อยากจะบอกว่า อย่าไปกลัว อย่าไปคิดมาก อย่าไป อคติ กับคำว่าจิตเวช ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นเราใช่นะคะ อาการมันจะรวมกัน เพราะว่าจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะ โรคแพนิค อ่า โรคเครียด มัน มันจะรวมๆกันท่านสามารถไปที่โรงพยาบาลทุกโรง โรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีแพทย์ทางด้านจิตเวชอยู่ แม้กระทั่งทางอโรคยา ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดคลินิกภายใน เดือนนี้เดือน พฤษภา มิถุนาเนี่ยค่ะ เราก็จะมีคลินิก แล้วก็จะมีแพทย์ทางด้านจิตเวชด้วย ฉะนั้นทุกคนอย่าขอให้ข้ามผ่านไอ้ตรงที่ว่า เอ้ย ว่ากัน ไอ้นี่โรคจิตหรือว่าอะไรนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ถามว่าจะเราจะทำยังไงดูแลตัวเอง ซี บี ดี ค่ะใช้ ซี บี ดี เท่านั้น เกี่ยวกับด้านจิตเวช